เอาเลยเข้ากับสวัสดีครับทุกท่านกันนะฮะวันนี้อยู่ผมกันในเกม Sonic Speed Simulator นะฮะ วันนี้ผมจะมาจำลองการเป็นโซนิกหนึ่งวันนะฮะโดยที่ว่าผมหาโซนิกเจอแล้วนะฮะแล้วก็เทลเจอแล้วเรียบร้อย ผมเหลืออีกตัวละครแค่สองตัวนะฮะก็วันนี้ผมอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะฮะไปดูกัน ตอนนี้ผมก็เพิ่ง rebirth มาหนึ่ง rebirth นะ ก็ไม่แปลกใจที่ผมแบบวิ่งช้านะคือผมไม่อยากให้มันวิ่งช้าเกินแบบผม rebirth แล้วผมมาวิ่งอะไรแบบเนี้ยมันมันมันรู้สึกแบบว่าเออมันช้านะแบบขี้เกียจตัด <laughs> What the heck ตอนนี้ก็อยู่กับคุณดิโอซาเมดเหมือนเดิม แต่เขาก็ไม่ค่อยพูดนะ ดิโอซาเมดผมต้องไป
มาที่นี้หน่อย มาเจอกันตรงหน้าหน้านี้หน่อยเดี๋ยวจะเออโชว์อะไรระดับ epic ให้ดู
เฮ้ยแป๊บเดียวผมเลเวลสามสิบแล้วนะเพราะว่าผมแบบ rebirth มา
โอ้ย
Complete Lost Valley Obby ตรงไหนอ่ะ
อ้าวเออรถไปเล่ออฟฟี่ไม่ยังไม่ทำเหรอซินซินทำเสร็จตั้งนานแล้วนะ
ไม่ไม่คือทุก rebirth มันต้องทำใหม่
อ๋อ มันมีที่สุ่มที่อื่นไหม
มีอยู่ Lost Valley อ่ะ
มีที่สุ่มแบบไหนอ่ะ ใช้เท่าไหร่
หกพันมั้งแต่ไม่มีเป็นหมื่นอ่ะแต่มันมีสิทธิ์ได้ อี เอ็กซ์ พี มิกเลยไม่ค่อยอยากสุ่มอ่ะ อี เอ็กซ์ พี มันไร้ประโยชน์มาก แต่มันถึงแม้มันก็ให้เยอะก็จริงแต่มัน level up แค่ไม่กี่เลเวลเองเดี๋ยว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 ผมพาไปหาโซนิกกับเทลด้วยนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ที่เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปหาด้วย
แย่ level max ได้เวลา rebirth
มา Complete Lost Valley นะฮะตอนนี้ผมก็จะไป Lost Valley นี่นะฮะก็จะอยู่ไข่ตรงนี้เลย สี่พัน บาทนะผมสุ่มได้สองครั้งเลยนะเฮ้ยผมสุ่มได้สามเลยถ้าผมไปเก็บโอ้
พันบาทเหรอ
ผมได้เทลระดับเลไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เทลแบบนั้นอะแต่ว่าคือคือผมต้องเปลี่ยนอะเพราะว่าคือด้วยความทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเพราะอะไรคือแบบอ่าทุกคนเราคิดดูคือมันมันดีกว่านะแต่ว่าคือถึงแม้มันจะแบบ What the heck ได้ อี เอ็กซ์ พี Oh my gosh I hate this forever ทางนี้แหละ
เกลียดการที่แรมไม่ได้
ทางนี้คือทางไปหาเทลนะโอ้โหมันเลยอะไม่นะเทลเนี่ยผมจะพาไปหาเทลด้วยแป๊บหนึ่งมันอยู่ไหนละอ่าผมจำไม่ได้แล้วมันอยู่ไหนผมขออนุญาตใช้ความจำนิดนึง <laughs> มันมันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นแบบอันนั้นอะทุกคนมันมันจะเป็นแค่มันจะเป็นการ์ดอะนะมันจะเป็นการ์ดมันน่าจะอยู่แถวๆด้านบนน่ะแหละเพราะว่าตอนนั้นผมหาแถวแถวๆด้านบนเนาะผมจำได้เส้นเส้นมีตัวอะไรบ้าง
ตัวนี้ใส่โค้ดแค่นั้นแหละ
เส้นหาโซนิกไม่เจอ
อยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวพาไปหาแป๊บนึงหาไอ้เทลก่อน
ที่มันเป็นการ์ดใช่ไหม อยู่ตรงอันนั้นน่ะเหรอ
ใช่มันจะเป็นการ์ดทุกคน
อ๋อ คือเซนไม่รู้วิธีขึ้นน่ะ
มันมีวิธีขึ้นอยู่เอ้ยเอ้ย yes finally man ไม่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 นะผมเกือบทำได้แล้วเมื่อกี้โอ้ฟ้าผ่าอย่างรุนแรงดุดตอนนี้บ้านผมมันฟ้าร้องอย่างรุนแรงเกมตะหมิงตะโรผมต้องกลับไปตรงนี้ใหม่เนี่ยคือเทลอะผมจำได้นะว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้นี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าผมฟุกเจออะคือทุกคนผมฟุกเจอแบบฟุกเจออย่างรุนแรงแป๊บนึงว่าผมผมลืมอะผมลืมปรับกราฟิกสองโอ้ my god แล้วผมก็ติด reset
อะไรคือโอ้ my god
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่
โอ้เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ epic โอ้ my gosh
โจ
epic
ไม่เคเคออสเดอะเทลที่ที่รัก มันสีแดงอะไม่อยากได้อะไรหกร้อย อี เอ็กซ์ พี นะนะ
ของมีบวกเจ็ดร้อยยี่สิบเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบอะคือถ้าโลกของโลก Lost Village อะ
คือเอ่อ Chaos and Tail ตู้สุดเมก
Yes Yes มันอยู่แถวไหนอะเทลอะแป๊บนึงแป๊บนึงผมขออนุญาตดูก่อนนะผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้แน่นอนจำได้จำได้จำได้แบบจำได้โอ้ผมลืมไปว่ามันเออตรงนี้แหละทุกคนตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมจำได้แล้วมันอยู่ตรงนี้นะเทลใช่ใช่ผมจำได้นี่มันอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะก็ตามที่ผมมาเลยก็คุณก็กระโดดมาตรงนั้นแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็จะเห็นเป็นการ์ดอยู่นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บนะโอเคไปกันต่อที่โซนิกวิวปู ด <laughs> โคตรมันเลยนะ เอาจริงผมไปโลกสามได้แล้ว แต่ว่าผมค่อยไปดีกว่า เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปรีวิวโลกสาม บางคนก็อาจจะยังเข้าโลกสามไม่ได้ ไม่ ทุกคนมันเข้าได้หมดแล้ว ผมเล่นได้แค่สองวันเองนะเนี่ย แมปเนี้ย โอเค อ้า
สองวันเหมือนเหมือนจะแบบว่าขยันเล่นแต่จริงๆแล้วสองวันนี่คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงดุด กรุณาเข้าใจ อ้า คือผมอยากออกจากโรสวิลเลแล้วไปกรีนฮิลอ๋อ ผมรู้แล้ว ผมจะมาตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ย ผมก็แค่เข้าไปตึกกรีนฮิลตรงนี้ โอเค มา เดี๋ยวผมพาไปหาโซนิก คุณเซน คุณ คุณเซนอยู่แล้ว ผมจะพาคุณไปหาโซนิกละ
ตรงจุดเริ่มต้น
โอเค ผมกำลังไปหาคุณ อ้าว วิ่งแบบโซนิก อ้าว อ้าว ไหน ไม่เห็นใครเลย ว่าเด็ก
จริงแล้วเซนเซนเซนจอยอยู่แล้วเซนจอยแลกอยู่เอาจริงนะเข้าเข้าแลกสิ
ไม่อะ ยังอะ เอาเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ตอนนี้ผมขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน ผมขี้เกียจทำ obby เนาะ obby มันยาก คือแบบมันต้องใช้แบบสมาธิมาก สมาธิอย่างรุนแรง นี่นี่
ที่ไหนอะเป็นคอเหรอ
ปัง นี่นี่นี่ให้คุณไปทางนี้ ให้คุณไปทางนี้นะฮะ เนี่ยผมจำได้ละ มาทางนี้นะฮะ อ่า แล้วคุณไปไหนต่อนะ ผมจำไม่ได้แล้ว คือมันจะมีวงอีกวงหนึ่งให้ไปอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมไปหาแป๊บหนึ่ง
ไปกินกินฮิวสามด้วย
เออ แถวนี้แหละ ใช่ แถวนี้ แถวนี้ ผมจำได้ อ่า แป๊บนึง ผม
โอ้มีเอ่อเคออสแอนเทลวันใหม่
นี่ไงผมเจอคุณเซนแล้ว คุณเซนลองขึ้นมาดู แป๊บนึงขอ
ขึ้นไหน
ขึ้นมาตรงเนี้ย
ขึ้นยังไงอ่ะ
คุณก็มาที่กระโดดตรงนี้สิ คุณเซน คุณเห็นไหมเนี่ย
อ๋อไม่เห็น
การ์ดโซนิก เนี่ย ดูจากตรงนี้มันจะเห็น คุณเซนลองปรับกราฟิกเยอะๆดู แล้วมันจะเห็นนะ แต่ผมปรับ
รู้รู้
ปรับกราฟิกน้อย มันก็เลยไม่เห็นเท่าไหร่ อ้า
เยี่ยมกราฟิกบทเนี้ยเหรอ
เห็น คุณเห็นไหม
เป็นตุ๊กตาเป็นแหล่งตุ๊กตา
ไม่ใช่ ดูดูดูโซนิกบนสะพานเนี่ย เห็นไหม
เห็น
อยู่ตรงไหน
ก็สะพานด้านหน้านี่ไง
โอเค เดี๋ยวพาไป น่าจะอยู่ทางขึ้นมัน เดี๋ยว เดี๋ยวตามต้นทางไปก่อน
คือไม่เข้าคือเข้าใจไหมเซ็นไปต้นทางแล้วมันก็ตัดอะตรงเนี้ย
เอ้า อ่า อันนี้น่าจะไม่ใช่ต้นทาง อันนี้มันน่าจะเป็นปลายทาง ไปดูต้นทาง แมว เฮ้ยอาจจะ
โอ้แรมมันนี้น่า
แป๊บนึงผมผมขอแยกปรับกราฟิกนะ เพราะว่าผมมองไม่เห็น โอเคครับ มันตัดที่ตรงนี้ อ่า แป๊บนึงผมหาก่อนว่าขึ้นทางไหน ตอนนั้นผมจำไม่โซนิกนี้เป็นตัวที่ยากเหมือนกันนะ มันไม่ได้ง่าย
แค่หาโซนิกไม่ไม่เจอก็พออย่างนี้แหละเข้าใจยัง
ผมมัน ผมจำได้ว่ามันมีทางขึ้นอยู่ อ๋อ ผมรู้แล้ว ไอตัวนั้นอะที่ผมขึ้นมันถูกแล้วเว้ยทุกคน อ่า คุณเซนอยู่ไหนเนี่ย ผมหาคุณเซนไม่เจอ
โอ้ my god
ผมตอนนั้นอะเมื่อกี้อะที่ผมทำอะผมอยู่บนสะพานเลยนะ แต่ว่า มัน
โอเค ตอนนี้เซนอยู่ตรงที่เอ่อ ตอนนั้นอะ
มันจะมีทางขึ้นอยู่เซน อ่า
เป็นหนึ่งอ่า ไปไปที่จุดเริ่มต้นนะ
หนาว เฮ้ย ผมเกือบขึ้นได้นะ ใช้วิธีเมื่อกี้ เฮ้ย ผมขึ้นได้แล้ว
อ๋อ
คุณ
เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้หรือเปล่า
ผม ผมอยู่จุดเริ่มต้นแล้ว
มันขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
ผมอยู่จุด
เอ้ย ตรงนี้อาจจะใช่อาจจะใช่มิก
ผมอยู่จุดเริ่มต้นแล้ว
นี่ไงมิกเซนเจอทางขึ้นแล้วเออ
ใช่คือมันตรงสปริงใช่ไหม
ทางขึ้นมันคือ คือมันต้องปีน ปีนพวกกองไม้ก่อน
ไม่ มัน มันจะมีทางสปริงอยู่เซน คือมันจะขึ้นแบบโคตรง่าย
คือเซนคือมันมีกองไม้ให้เซนปีนขึ้นพอเซนปีนขึ้นเสร็จแล้วเซนเซนก็จะเจอสปริงอยู่บนนี้
ใช่ใช่ มันจะเป็นสปริง นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ใช่ ตรงนั้นแหละเซน ที่มิกพูดถึงอะ
เอ้ยมิกกระโดดขึ้นไปได้ยังไงอะอ๋อตรงนี้เหรอ
ป้าง นี่ แล้วเซนก็ เออกระโดดไปข้างหน้าแบบนี้เลย แบบ แล้ว แล้วคุณก็จะได้โซนิกอยู่ตรงนี้แหละ โอเค ได้แล้ว โอเค ส่วนวิธีหาไปค่อนข้างเยอะเลยแบบ สิบสอง นาที โอ้ my gosh มาเข้าสู่ตัวเกมจริงกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมน่าจะไปโลกสามแล้ว คุณไปโลกสามกับผมไหม คุณรีเบิร์ตหนึ่งแล้วนะ ผมไปทางโลกสามก่อนปื๊ดปาด โลกสามอยู่ไหนเนี่ย ทางนั้นทางนั้นทางนั้น อ้าว อ้าว Emerald Hill Obby ผมไม่ได้ดูโซนิกแบบเป็นการ์ตูนนะ คือแบบผมดูเป็นหนังอะคือหนังล่าสุดที่โซนิกมันออกมาแหละ เออ นั่นแหละ ไอโซนิกแบบชีวิตจริงอะเออ ในชีวิตจริงอะ
มีได้เห็นเอ่อโมเดลโซนิกชีวิตจริงตอนเริ่มแรกไหมคือไม่ใช่โมเดลในหนังนะมันเป็นโมเดลแบบว่าตอนที่เขาจะทำตอนแรกอะโมเดลแบบแย่มากและสุดท้ายแล้วแล้วก็โดนเปลี่ยนเป็นโมเดลแบบยังไงอะโซนิกหน้าตาแบบ
โอ้
epic มากเลย
<laughs> โอเค ผม complete แล้ว ผมได้อยู่ Emerald Hill แล้ว โอ้โห สวยนะ สวย map เขาทำสวยมากเลย เฮ้ย สวยนะเนี่ย ถ้าถ้าผมปรับกราฟิกเยอะนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมปรับกราฟิกเยอะไม่ได้ เพราะว่าท่านผู้ชมจะ lag
ก็พอเราตัดต่อเสร็จแล้วก็สามารถเลือกอันนั้นได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่คือเซนเข้าใจไหมคือแบบมันจะมันจะค้างๆเลยอะถ้าแบบปรับกราฟิกเยอะอะคือมันจะแบบค้างอะแบบเหมือนทีวีโดนช็อตอะอะไรแบบนั้น ผมหาไอ้แถวนี้น่าจะมีตัวใหม่นะ เพราะว่าทุกโวมันน่าจะมีตัวใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นโลกสามก็ต้องมีอันใหม่สิ แล้วอันใหม่อยู่ไหนอู้โลกมันใหญ่นะเนี่ย
เลเวลห้าสิบอยู่แล้วเนี่ยยังหาโรสวูลลี่ยังไม่เจอเลย
<laughs>
ยังหาปลากัวโรสโรสวูลลี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย
โอ้โอ้ย เฮ้ย ผมขึ้นมาบนนี้แล้วทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปตรงไหน
ปลากัวโรสวูลลี่อยู่ไหนบอกฉันบอกฉันที
ตามคลิป ตามคลิปผมครับ ตามคลิป <laughs>
ก็คลิปมันยังไม่ลงตอนนี้กว่าจะลงก็วันพรุ่งนี้หรือไม่ก็นานกว่านี้เข้าใจไหม
ใช่ นานมาก กว่าคลิปจะลงอะนะ นานกว่าจะทำใจ กว่าจะเรียนรู้ <laughs> ผมเกือบขึ้นไปได้แล้ว ผมเกือบ
โรสวูลลี่อยู่ไหน
ผมเกือบขึ้นไปเอาของได้แล้วอ่ะ ผมคิดว่าตรงนั้นไม่มีของเว้ย เชื่อผม ผมคิดเว้ย คือมัน มัน
อืม
ไปยากขนาดนั้นอ่ะ ผมคิดว่ามันต้องมีตัวละครแหละ ใช่ไหม อย่างน้อยนะ แบบไม่ใช่ไปแล้วได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่า
Oh my god แล้วผมทำอะไรเนี่ย แทนที่ผมจะกระโดดไปตรงนั้น Oh my god I'm a idiot <laughs> ด่าตัวเองว่า idiot
I'm I'm so furious เหรอ
I'm so idiot man
อ๋อ อ๋อ I'm so furious
ฉันมันไอ้งั่ง
อ๋อ I'm so furious ฉันซีเรียส
What the heck are you talking about?
อะไร ก็ I'm furious อะไรไม่บอก
โอ้โอเค
ไอ้ไอ้ฉันเกลียดปากหัวโดยเฉพาะไอแกนฮิว ไอแกนฮิวสาม
ไม่ ทำไมมันยากขนาดนี้แล้วตอนแรกผมทำได้ยังไงวะเนี่ย
วูชูลัดฟอมีอ้าฉันเร็วเกินไป
โอ้โห คือแบบมันมีปรับ speed ไหมแบบ speed ให้มันแบบช้าขึ้น แบบเหมือนเกมอื่นอะไม่ ผมพลาดอีกแล้ว
มันมันมีมันมี speed อยู่นะมิก
ไม่ ไม่ speed น้อยเกินไปไม่ถึง เอา
โอ้เซ็นความเร็ว
เอา
ความเร็วห้าร้อยและความเร็วเต็มอะนะ
ผมปรับเป็นเทลดีกว่า ผมจะได้โชว์ความหล่อเท่ที่ผมหามันเจอ โซนิกมันหาง่ายกว่าเทล
เอ้ยเหมือนเพลงนะเลย
โอ้ ผมโคตรเสียใจ ผมหัวร้อนมาก ตอนนี้ ผมอยากได้ตัวใหม่นะ ไอ้นักเขาอะ จะได้รีวิว
นักเกิลมันไม่ได้ชื่อว่านักเกิลมิกมันชื่อว่าคนักเกิล
โอ้ย
มั้ง
มันหัวร้อนมาก เกมนี้มันทำให้คนหัวร้อนนี่หว่า มันเป็นเกมหัวร้อนดีๆนี่เอง
รถโมเล่อยู่ไหนเนี่ยอ่ะไปดูอนิเมะด้วย
<laughs> หัวร้อนจะต้องเลิกเล่นนะครับ ทุกคนดูความหัวร้อนเด้โอ้โห หัวร้อนกลับไปดูอนิเมะเลย แล้วมัน คือทำไมมันต้องคอปก๊อปปี้อนิเมะซิมด้วยอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ฟรีไอเพจซิมอ่ะ คือมันมีแต่แบบอันเนี้ย ทุกคนเข้าใจไหม คือมันมีแต่แบบ
อะไร
free gift อ่ะ ที่มันตามเวลา คือมัน ผมคิดว่านะไอเพจซิมอ่ะ มันทำคนแรกนะเว้ย แล้ว map อื่นก็ทำตามอ่ะ
ทำ
ไอ free gift อ่ะ ผมเห็นหลาย map แล้ว คือไอ free gift อ่ะ ตอนแรกใช่ไหมมันไม่มี หลังจากเฟสซิมมันมี free gift ใช่ไหมมันก็มีหมดเลยเว้ย คือแบบแทบจะมีหมดเลยอ่ะ
ก็ก็ใช่อ่ะสิก็เพสซีมันเป็นเออ มันเป็นตัวเป็นเออเป็นเกมยุคบุกเบิกของ
ดูหน้าตาสุดจะ epic
ของเกมแนว simulator เลยนะ
ดูหน้าตาสุดจะ epic ของผมดุด Oh my gosh แมว ถ้าอีกห้านาทีผมไม่สามารถขึ้นได้ฉันจะเกลียดแก ไอไอมันชื่ออะไรนะ เพื่อนของโซนิก
มิกเลิกอัดคลิปหรือยัง
ยังยังยังอีกห้านาทีเลิกอัดอะ
อ่า
Oh yes oh my gosh oh my gosh finally oh my gosh <laughs> ผมไม่อยากพลาดอีกต่อไปแล้ว คือถ้าผมพลาดตรงนี้ผมจะเลิกอัดแล้ว
มิกมิกมามาโลกแรกหน่อยเซนเปิดประตูมิติอยู่
โอ้โอ้ผมไม่พลาด โอ้ เฮ้ย ผมเจอตัวละครใหม่แล้ว ผมเจอแล้ว โอ้ ถือว่าผมได้รีวิวนักคือนักเขาได้ยังอุ้ย ผมได้ตัวละครใหม่แล้ว โอ้
นักเกิน
เอ้ย ได้ตัวละครใหม่ที่เพิ่งมาแล้วว้าวผมได้รีวิวแล้ว ผมได้รีวิวแล้ว ผมได้รีวิวแล้ว <laughs> โคตรดีใจเลย
มิกมาที่โลกแรกหน่อยเซนจานี้
วิเฮล ผมขออนุญาตไปโลกแรก
มิกอยู่ไหน เดี๋ยวเซน
คือมันหาทางไปโลกแรกยากเนี่ย
มิกมิกจะต้องมาช่วยเซนเปิดประตูมิติ มิกเลยไม่เท่าไหร่แล้วมิกจะต้องมาช่วยเซนเปิดประตูมิติโอเคไหม
ห้าสิบห้า
มิกอยู่ไหน ไหนมิก
มีหาทางกลับไม่เจอ
มามาอยู่บอก อ่าอยู่มานานแล้วมิกก็อันนี้เหรอ
อืม ต้องกลับไปกินเฮลอุ๊บ นี่ผมได้ตัวใหม่มารีวิวแล้ว น้องน้อง
นี่นี่ใช่ไหมมิกโอเค อืม ปาตามเสร็จมา ไปหนึ่งไปหนึ่ง โอเคมาทางนี้
โห คุณก็ไว ไวกว่าโซนิก อะไม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ผมติดอะ
กลับกลับ
เอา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 
กลับกลับกลับไม่ใช่ทางนี้
แบตผมใกล้หมดแล้วนะคุณแบตผมเหลือแค่สิบ
อยู่ไหน อะแบตนี่คืออะไร
คุณจะพาผมไปไหนเนี่ย
แบตนี่คืออะไรเล่นเล่นในเล่นในโทรศัพท์อะ
แบตโทรศัพท์ ไม่แบตโทรศัพท์
นี่ไงนี่ไงโอเคโอเคตามมาตามมานี่แหละตามมา โอเคมาเปิดมาใช้ความเร็วทั้งหมดในการเปิดมิติเอ่อเอ่ออย่างตอนแรกไม่ไม่ใช่เปิดมิติดินั่นแหละเปิดประตูมิติ พร้อมหนึ่งสองสาม
<laughs> เปิดประตูมิติแบบฟัด
นั่นแหละเปิดประตูมิติแบบ The Flash เป็นหนึ่งเซขอ
โอ้ โห
เยี่ยมยิ่งมีสองคนก็จะยิ่งเอ่อเพิ่มความเร็ว
คุณทำอะไรเนี่ยท่านผู้ชมครับ อันนี้คือการเปิดประตูมิติใน Sonic Speed Simulator
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีวงแหวนสีเหลืองๆหรอกใช้แค่นี้แหละ speed แค่ speed ได้แหละ
เออ ใช่ ไม่ต้องมีไอ้วงแหวนสีเหลืองๆที่มีคนให้มา สรุปหาไอ้โบสองเจอหรือยัง
ยังไม่เจอยังยังหารถวอลเล่ไม่เจอเลย
มาสิ มากับมิก มากับมิก เหมียวตามมาทางนี้ ไปไหนล่ะน่ะ
มิกมิกไม่รู้วิธีมิกไม่รู้เอ่อมิกลองกดกระโดดแล้วกดกระโดดอีกครั้งหนึ่งสิ มันเป็นการพุ่งตัว นี่ไงรถวอลเล่ อ่าออบบี้
ฉันไปรอที่รถบนเลยละ
ฉันเอ่อมี speed เยอะเกินไป ก็ง่ายอีก
What the heck อันนี้คือหนังโซนิก เฮ้ย มันมี spoil ด้วยเหรอ อันนี้คือเรื่องสีแท้เหรอทุกคน
อืม
เฮ้ย อันนี้คือ spoil นะ
ไม่ไม่มันมีมันมีเอ่ออันนี้อยู่นะมิกมันมีเอ่อที่สุ่มอันอื่นไหม
แปด April ก็ April เอ้า เดี๋ยว มันก็ฉายไปแล้วนี่หว่าแปด April ตอนนี้มันก็ ยี่สิบแปด April What do you mean นุช
ก็นึงมิกขอถามหน่อยเอ่อมันมีในรถวอลเล่มันมีที่สุ่มอื่นไหม
หรือว่าปีหน้าวะ มี
อีกมาที่จุดเริ่มต้นรถวอลเล่หน่อย
แป๊บนึงคือมิกดูอยู่ว่ามันแบบมาปีไหน เฮ้ย มันมี อันนี้คืออีเวนต์ Roblox ใช่ไหม
ใช่ ถึงมันจะไม่ขึ้นอีเวนต์เฉยๆแต่มันเป็นลิขสิทธิ์แท้
คือทุกคนครับ อันนี้คืออีเวนต์ Roblox นะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็เกมนี้ก็จะหายไปในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์เนาะ อีเวนต์ก็จะ รีบหายเนาะ
เออฮัลโหลมิกไปอ่ามีอันอื่นไหมนอกจากไอ้ตัวเนี้ย
ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวพาเซนไปหาเทลดีกว่า ตามมาตามมาตามมา
ไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการเซนต้องการที่สุ่ม
เซนไม่หาเทลเหรอ
ไม่นึงขอเก็บอันนี้ก่อนอืม อยู่ไหนอะ
นี่ไงตรงนี้แหละเจอแล้ว
ตรงไหน
เปิดกราฟิกเยอะๆแล้วตามมิกอะ
นี่อยู่ไหนล่ะ
เซนอยู่ไหนล่ะ มิกตอบกราฟิกน้อยเนี่ย กระโดดอยู่เนี่ย ไล่ตามหามิกดู
ฉันอยู่ฉันอยู่ตรงซากฉันอยู่ตรงซากวง
เนี่ยมิกอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย ลองวิ่งมาเรื่อยๆแล้วตามหามิกดู
งั้นก็ไปจุดเริ่มต้นกลับไป
มิกไม่รู้ไงมิกไม่รู้ทางมา กรุณาเข้าใจด้วย
ไม่รู้ทางมาได้ยังไงเนี่ยมิก
คือ มิกมามั่วเนี่ยไม่ถึงรู้เลยอ่ะ
You support to be นี่ไงนี่ไงมิกเซนอยู่ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย
โอ้อันเนี้ยเหรอ
ขึ้นไปตรงเนี้ยขึ้นไปตรงเนี้ยเลยเนี่ยขึ้นมาตรงนี้
อันนี้ง่ายกว่าโซนิกเยอะเลยโซนิกคือแบบ
ใช่แล้วก็กระโดดมาตรงนี้เนี่ยจบละ แต่ไอตัวอัปเดตใหม่เนี่ยนะฮะโคตรยากทุกคนคือแบบ ปากกลัวล้วนๆนะฮะ มันอยู่เอมอลอ
ไหนที่สุ่มอันใหม่
คือผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูเลยอ่ะ <laughs> ผมไม่ได้หานะ คือจะ ที่สุ่มอันใหม่ในอันนี้เหรอน่าจะไม่มีล่ะ จริงๆน่าจะไม่มี
อยากกลับไปดู โอเคไม่ครบห้านาทีแล้วนะ
คุณจะไปดูอนิเมะก็ไปเลยครับผมก็
ไม่ครบห้านาทีแล้วมิก็บอกว่าจะอยู่ในคิวแบบฉัน มัน
โอ้โห magnet ทุกคนดู magnet ดิ
คือแก
เฮ้ยอันนี้ magnet เหรอโคตรขี้โกงทุกคน เฮ้ยเกิน ดูดิทุกคนโคตรขี้โกงอ่ะมันมันเก็บทุกอย่างเลยอ่ะ ที่ก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ โคตรขี้โกง
อะไรขี้โกง
ไม่ไม่ไอ้ magnet อ่ะมันมันได้มาจากการเล่นกี่นาทีนี่แหละไม่รู้ น่าจะสิบกว่านาทีไม่ก็ยี่สิบนาทีอ่ะมันได้มา
อ่าเราจะว่ากากขึ้น
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะแป๊บนึงผมไปจบที่ เอ่อ ตรงนั้นดีกว่า โลกแห่งความเป็นจริง เฮ้ยเดี๋ยวผมขอแข่งสักหน่อยผมยังไม่เคยแข่งเลยผมขอไปแข่งสักหน่อย
มาแข่งปิดท้ายมามิกมาดูกันว่าใครจะเร็วกว่ากัน
แข่งปิดท้ายฮะผมคนใหม่เลย ผมเพิ่งเคยแข่งครั้งแรกนะ ปัง <laughs> เฮ้ยแล้วทำไมคุณเซตไวกว่าอ่ะเอ้าเอาแล้วทำไมเมื่อกี้ผมยังเป็นอันนั้นอยู่อ่ะทำไมเมื่อกี้ผมยังเป็นอันนั้นอยู่อ่ะ
Yes baby
คุณขี้โกงอ่ะคุณไม่บอกผมอ่ะโว้
ขี้โกงอะไร มันมีสัญญาณอยู่มิกมิกไปดูเอง
ว้าว ไม่ไม่คือแบบมิกคือแบบมิกไม่รู้วิธีการกดออกจากกิ้งไงคือแบบมิกกิ้งไปจนมันช้าแล้วมิกก็ค่อยเดินอ่ะ
แล้วไม่กิ้งทำไมแล้วไม่กิ้งทำไมถามหน่อยมิกก็ไม่ต้องกิ้งสิ
เอ้าเมื่อกี้เห็นเซนกิ้งก่อนเริ่มอ่ะ
มิกก็ไม่ต้องกิ้งสิถ้าถ้ามิกไม่รู้อ่ะ ฉันได้แหวนไม่รู้แหวนอะไร น่าจะใช้ได้แหละ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะ วันนี้ผมก็มาสอนหา เอออันนี้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย